ก็ขอสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับพบกับผมนะครับอีกเช่นเคยครับช่อง TT Channel นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของค่าย DTAC นะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 7 ตัว 7 รหัสนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับก็ช่วยกดถูกใจกดกระดิ่งกด subscribe และกดติดตามกันด้วยนะครับและทุกครั้งนะครับก่อนที่จะกดสมัครทุกครั้งนะครับก็ไม่ควรมีเงินติดค้างไว้ในซิมนะครับเพื่อการหักเงินย้อนหลังนะครับและรหัสของเน็ต DTAC นะครับก็จะมีทั้งรหัสเน็ตตัวเก่าและก็รหัสเน็ตตัวใหม่นะครับแต่ก็ยังสามารถเลือกกดสมัครใช้งาน ได้อยู่นะครับและพร้อมแล้วนะครับไปรับชมรหัสเน็ตฟรีดีแทคตัวที่ 1 กันเลยนะครับ รหัสเน็ตฟรีดีแทคตัวที่ 1 กดดอกจัน103ดอกจัน811สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว1กิกระยะการใช้งานก็นานถึง 7 วันนะครับ เน็ตฟรีดีแทคตัวที่ 2 นะครับกดดอกจัน399ดอกจัน255สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว5กิกระยะการใช้งานก็นานถึง 30 วันนะครับ รหัสเน็ตฟรีดีแทคตัวที่ 3 นะครับกดดอกจัน222ดอกจัน175สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว 10 กิกนะครับระยะการใช้งานก็นานถึง 30 วันนะครับหรือว่า 1 เดือนนะครับ รหัสเน็ตฟรีดีแทคตัวที่ 4 นะครับกดดอกจัน222ดอกจัน094สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว2กิกระยะการใช้งานก็นานถึง 7 วันนะครับ รหัสเน็ตฟรีดีแทคตัวที่ 5 นะครับกดดอกจัน935ดอกจัน109สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว1กิกระยะการใช้งานก็นาน 1 วันนะครับ รหัสเน็ตฟรีดีแทคตัวที่ 6 นะครับกดดอกจัน103ดอกจัน8สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว1กิกระยะการใช้งานก็นานถึง 7 วันนะครับ รหัสเน็ตฟรีดีแทคตัวที่ 7 ตัวสุดท้ายนะครับกดดอกจัน104ดอกจัน255สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว3กิกระยะการใช้งานก็นาน 7 วันนะครับก็ครบไปทั้ง 7 ตัว 7 รหัสแล้วนะครับก็ลองกดสมัครกันให้ครบทุกตัวทุกรหัสนะครับเผื่อจะมีตัวใดตัวหนึ่งที่สามารถใช้งานได้นะครับส่วนใครกดได้ก็ยินดีด้วยนะครับส่วนคนที่กดไม่ได้ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับก็ลองกดสมัครกันดูนะครับ